สวัสดีครับ นี่เป็นคลิปที่ 6 นะครับ ปืนเขาหมดนะครับ เลยต้องใช้ปืนพกนะครับ โอเคนะครับ ผมจะปามาจากฐานโจรนะครับ เพื่อให้ระเบิดนะครับ มันลงตรงนี้ครับ เด้ง ตึก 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 มาตรงนี้นะครับ สมมุตินะครับ เขากำลังนัวจากกับโจรเลยครับกำลังยิงนัวเลยครับ โอ้โห สกิดลูขี้ใครครับ ยิงตรงนี้ไม่ไหวครับ แล้วเราจะให้เพื่อนเราวอบอกนะครับ เราจะให้เพื่อนเราวอบอกนะครับ ว่า ฐานตำรวจเนี่ยมีคนยืนอยู่ตรงนั้นนะ และจะให้อีกคนนะครับ เป็นผู้ปานะครับ เห็นเงาเสาตรงกลางนี้ไหมครับ เยื้องมาทางซ้ายเล็กน้อยนะครับ แล้วเราก็เดินเข้าไปอย่างช้าๆนะครับ แล้วเราเงยหน้าขึ้นไปนะครับ จะเห็นนะครับรูตรงนี้ เราก็นั่ง ปาเลยครับ เวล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  โอเคนะครับ ขอบคุณครับ